ครับก็กราบสวัสดีท่านครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ในอ่า YouTube นะครับช่อง YouTube ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีดูเหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับเปิดศูนย์อนามัยรุ่นคุ้มภัยให้ลาภปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับคุณพ่อ หมอสุจินนะครับ คุณพ่อหมอสุจินอยู่สวัสดิ์เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างเพื่อแจกให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญเปิดศูนย์อนามัยส่วนภูมิภาคเขตสี่นะครับมีด้วยกันสองพิมพ์พี่น้องนะครับพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับจะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะพิมพ์ใหญ่ก็จะมีนะครับมีด้วยกันนะครับพิมพ์ใหญ่ก็จะมีเนื้อเงินหน้าทองคำเนื้อเงินล้วนนะครับแล้วก็เนื้อนวะหน้ากากเงินและเนื้อทองแดงนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยคือห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมคือตรงนี้ครับ นี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับพลิกดูด้านหลัง นะห่วงเชื่อม นี่คือห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับแล้วก็นะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดทุกเหรียญนะพี่น้องนะครับต่อโค้ดส่วนมากเจอทุกเหรียญนะส่วนมากนะครับเล่นหาต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดโค้ดจะเป็นรูปบาทนะครับรูปบาทอยู่ตรงนี้นะครับรูปบาทนะครับ เนื้อนวะเนื้อเงิน เนื้อเงินหน้าทองคำจะตอกโค้ดนะครับอยู่ใต้นะครับอยู่ใต้ตรงอยู่ใต้สังฆติอยู่บนอ่าอยู่บนฉายาจิตตคุตโตนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะตอกอยู่บนไหล่นะครับบนไหล่ข้างหูด้าน ซ้ายหลวงปู่นะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะเดี๋ยวผมมีภาพให้ชมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปพร้อมๆกันเหรียญนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับหน้ากากเงินนะครับอ่ะให้ดูเลยครับจุดตำหนิด้านหน้านะครับด้านหน้าดูนะครับด้านหน้านะครับจุดที่หนึ่งก็คือห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมคือตรงนี้ครับจุดที่หนึ่งนะครับห่วงเชื่อมนะจุดที่หนึ่งจุดที่สองใบหน้านะครับติดคมชัดลึกนะครับติดคมชัดลึกพี่น้องดูใบหน้านะเห็นไหมครับติดคมชัดลึกเห็นไหมครับติดคมชัดลึกนะครับ นะครับแล้วก็จุดที่สามดวงตา ซ้ายหลวงปู่นะครับดวงตาซ้ายหลวงพ่อมีเส้นเส้นแตกคมเป็นแนวนอนด้านซ้ายนะครับนี่ครับ มีเส้นเส้นแตกนะครับ มีเส้นแตก แหลมนะครับเป็นแนวนอนนะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายนะครับนั่นนะครับดวงตาซ้ายหลวงพ่อมีเส้นแตกแหลมเป็นแนวนอนนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็จุดที่สี่ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับตัวหนังสือนี่ครับพี่น้องตัวหนังสือเห็นไหมครับคำว่าหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับจะเป็นแท่งนะครับแล้วก็นะครับต่อโค้ดชัดเจนโค้ดบาทนะครับนี่ครับต่อโค้ดอยู่เหนือ ระหว่างบริเวณนะครับอยู่เหนือจิตตคุตโตนะครับตรงฉายาหลวงปู่นะครับแล้วก็ บนตัวออ่างนะครับ คำว่านะครับขอนแก่นนะครับบนตัวอ่างคำว่าขอนแก่นนะครับจะมีตุ่มนูนนะครับจะมีตุ่มนูนนะครับนี่ครับจะมีตุ่มนูนเห็นไหมครับ จะมีตุ่มนูนเห็นไหมครับนั่นนะครับ นะครับบางเหรียญก็จะไม่ค่อยเห็นนะนี่ครับจะมีตุ่มนูน เหรียญนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่คือด้านหน้านะพี่น้องห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมใบหน้าติดคมชัดลึกนะครับดวงตาด้านซ้าย หลวงพ่อมีเส้นแตก นะครับแหลมเป็นแนวนอนนะครับตาด้านซ้ายนะแตกแหลมเป็นแนวนอนนะครับอืมนะครับ นะครับ นะครับตัวหนังสือเป็นแท่งต่อโค้ด ชัดเจนนะครับ องค์นี้เหรียญนี้คมชัดมากโค้ดสวยมากครับองค์นี้สวยมากพระระดับประกวดเลยนะเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ อ่าบนออ่างคำว่าขอนแก่นจะมีตุ่มนูนนะครับนี่จะมีตุ่มนูนเห็นไหมครับนิดหนึ่งเห็นไหมครับเห็นอยู่นะครับนั่น นั่นแหละครับ โอเคนี่คือด้านหน้านะครับพลิกมาด้านหลังครับพลิกมาด้านหลังปุ๊บนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับห่วงเชื่อมเป็นห่วงทองแดงนะห่วงเชื่อมเนี่ยห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนี้เป็นห่วงทองแดงนะครับห่วงเชื่อมนี้จะเป็นห่วงทองแดงนะครับเป็นห่วงทองแดงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นห่วงทองแดงนะครับแล้วก็จุดที่สองตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะครับขอบเหรียญนะครับมีเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะครับนี่ครับ นะครับ เป็นแท่งคมเลยนะครับด้านหลังนะที่ระลึกเปิดศูนย์อนามัยส่วนภูมิภาคเขตสี่นะครับขอบเหรียญมีเนื้อเกินปิ้นนะครับนี่ครับ เนื้อเกินปิ้นจะเห็นได้ชัดเลย นี่ครับ จะมีเนื้อเกินปิ้นเห็นได้ชัดเลยพี่น้องนี่ครับ เนื้อเกินปิ้นจะเห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดตามขอบนะครับ นี่ครับขอบเหรียญนะครับ แล้วก็นะครับในวงนะครับเสมาธรรมจักรมีตุ่มชัดเจน นะครับมีตุ่มชัดมากครับพี่ต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าตุ่มไม่ติดไม่ชัดพี่น้องนะครับส่วนมากจะเป็นเหรียญเก๊นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ แล้วตรงตรงกลางกลมๆเนี่ยเหมือนอ่าเหมือนลูกปืนใหญ่เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับเหมือนลูกปืนใหญ่เลยนะครับตรงกลางกลมนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นแตกสองเส้นอยู่ตรงกลางเนี่ยครับเห็นไหมตรงกลางเห็นไหมครับเส้นแตกสองเส้นอยู่นี่ครับ นะครับนี่นะครับ นี่คือเหรียญ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ รุ่นนะครับคุ้มภัยให้ลาภนะครับ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินนะครับ ก็ฝากติดตามผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงพ่อผาง นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ